สวัสดีครับ เบิดสุผู้สุคน มาตำแตงกินพี่น้องมื้อนี้ นี่แตงเฮา ตำแตงกินแซ่บๆกับไส้หมู นี่พี่น้อง มาตอนแรกใส่พริก ใส่สี่หน่วยพอ อันนี้กระเทียมทุกคน กระเทียม สาก ขาดบ่ได้คือตัวนี้ ของนัวพี่น้อง ผงชูรส ใส่ไปก่อนเลย เดี๋ยวก็ตำบัดนี้ มาได้พี่น้อง กินตำแตงแซ่บๆนำกัน ตำเองพี่น้องเอ้ย แนวมันสิแซ่บเฮ็ดเอา ง่ายๆ อ่ะ ได้ละ พอหยาบๆ นี่แตงหน่วยใหญ่ทุกคน นี่เฮ็ดง่ายๆจังซี่แหละ ตำแตงเฮา บ่ได้ยากเด้ตำแตง ตำกินเองทุกคน นี่ กินเบิดบ่น้อนี่ หลายหนึ่ง หน่วยใหญ่เติบทุกคน ตำแตงกินแซ่บๆมื้อนี้ ตำใส่ปลาแดกทุกคน ปลาแดกหอมๆ โอ้ หน่วยเดียว หลายเติบ เต็มครกเลย อ่ะ เอาละ หมากเล่น มะเขือเทศ ใส่พอมันแซ่บ มันส้ม ส้มๆหวานๆ ถ้ามักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลเด้ แต่สำหรับบ่าวทองเนี่ยบ่ค่อยมักหวานปานใด บ่ค่อยใส่น้ำตาล มะนาว มะนาวก็มะนาวบ่มีน้ำทุกคนเอ้ย ได้ละ ใส่พอมันหอม นี่ขาดบ่ได้คือปลาแดกนี่ ของแซ่บของนัวพี่น้องเอ้ย ของมัก เทจังซี่เลยแหละ กะเอา เอาละ เดี๋ยวมันจะเค็ม หยวกๆ บัดนี้ โขลกเละก่อน ปาโธ่ พี่น้องเอ้ย หลายเติบ เต็มครก คนเดียวกิน ປາໂທ້ທຸກຄົນ ເອົາລະ ຍອກໆ ເຂົ້ານ້ຳເຂົ້າເນື້ອລະ ຊີມກ່ອນ. ເອົາລະ ເອົາລະ ສຸດຍອດທຸກຄົນ. ມາ ເທລົງຖາດບາດນີ້ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ນີ້ຕຳແຕງເຮົາ ແນມຊິແຊບເຮັດເອົາທຸກຄົນ. ປາໂທ້ ຫຼາຍເຕີບ. ເອົານີ້ແຫຼະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ເປັນອັນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບາດນີ້ ຕຳແຕງເຮົາ. ມາ ສະຫວັດດີທາງການ ສະຫວັດດີຄັບ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທາງໄກທາງໄກເນາະ. ມາ ມາ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີທຸກຄົນ ກິນຕຳແຕງບາດນີ້ ກັບໄສ້ໝູຍ່າງ. ນີ້ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືເຂົ້າໜຽວທຸກຄົນ. ມາ ມາ ກໍກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ຄອຍຕິດຕາມຮັບຊົມໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວທອງຕະຫຼອດມາເນາະທຸກຄົນ. ຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ມາ ມາ ທຸກຄົນ ບໍ່ຫຼາຍໃຫຍ່ຫ່າງ ກິນຄົນດຽວຄືເກົ່າ ຕຳແຕງນີ້ ໝ່ອງເກົ່າໝ່ອງເດີມເລີຍ ເພີ່ມເຕີມຄືບັນຍາກາດຮ້ອນຄືເກົ່າ. ນີ້ຜັກກາດຜັກແກ້ມບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ນີ້ແຫຼະ ຜັກກັນຈອງ. ມາ ມາ ລຸຍບາດນີ້ ຄຳແລກແຫກໝານນີ້ສົດ. ນີ້ຕຳແຕງ ຕຳເອງ ກິນເອງ ແຊບເອງທຸກຄົນ. ກິນກັບໄສ້ໝູຍ່າງທຸກຄົນ. ຕັດກິນຊີ້ລະ. ຊື້ມາທຸກຄົນນະ. ມາ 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 ແຊບໆນຳກັນມື້ນີ້ ຕຳແຕງ. ຕຳບໍ່ແຫຼກໝາກພິກ ກັບເອົາ. ກັບດອກຜັກກັນຈອງນະ ໂອ້ຍ <coughs> ຂົມໆຈັກໜ່ອຍທຸກຄົນ.
โอ้ บรรยากาศฮ้อนคักขนาด มันอ้าวทุกคนนะ คือฝนจะตก มา มาทุกคน น้ำนัวขนาดทุกคน เบิ่งความแซ่บทุกคน โอ้ ทุกคนเอ้ย สุดยอด ตำแตงแซ่บคักอีหลี <coughs> โอ้ มื้อนี้บ่ค่อยเน้นข้าวอะทุกคนเอ้ย เน้นตำแตง เอ้า พี่น้องเอ้ย อิ่มหนำสำราญ คลิปนี้ก็ โอ้ย แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย โดนต้นเติบบ่ได้กินตำแตง เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองแหน่เด้อ สิ่งที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะทุกคน เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี